MASTER คว้ารางวัลจรรยาบรรณดีเด่นหอการค้าไทยประจำปี 2567 ดาวลภัทรดาเลิศพานุโรจน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท MASTER สไตล์จำกัด มหาชน หรือ MASTER เข้าร่วมรับมอบ รางวัลจรรยาบรรณดีเด่น ภายในงานประกาศเกียรติคุณจรรยาบรรณดีเด่น หอการค้าไทยประจำปี 2567โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีและนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลณห้อง UTCC Event Lab อาคาร 23 ชั้น 7 มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรางวัลดังกล่าวจัดทำขึ้นโดยหอการค้าไทยเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจให้ภาคธุรกิจเอกชนที่ประกอบธุรกิจโดยมีจรรยาบรรณตามหลักบรรษัทภิบาลและการกำกับดูแลกิจการที่ดี โดยยึดถือความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตมีความรับผิดชอบต่อลูกค้าและผู้บริโภค พร้อมทั้งยังแบ่งปันประโยชน์กลับคืนสู่สังคมและชุมชน ตลอดจนมีจิตสำนึกใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าควบคู่ไปกับการรักษาให้ยั่งยืน ทำให้ได้รับความเชื่อถือและไว้วางใจจากกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่มอย่างรอบด้าน สอดคล้องกันกับวัฒนธรรมองค์กรของโรงพยาบาล MASTER พีซที่มุ่งพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม ทั้งนี้บริษัทเป็นหนึ่งใน 14 บริษัทประเภทองค์กรขนาดใหญ่ ที่ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลดังกล่าว ประจำปี 2567 ซึ่งโครงการประกาศเกียรติคุณจรรยาบรรณดีเด่น โดยหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยถือเป็นรางวัลเกียรติยศอีกหนึ่งรางวัลที่การันตีถึงความสำเร็จในด้านการดำเนินธุรกิจสำหรับผู้ประกอบธุรกิจในภาคเอกชนในฐานะที่เป็นองค์กรที่มีการบริหารงานอย่างมีจรรยาบรรณและยึดหลักบรรษัทภิบาล Good Corporate Governance บอร์ด MASTER อนุมัติแต่งตั้งแม่ทัพคนใหม่ คุณดาวลภัทรดาเลิศพานุโรจน์นั่งแท่น CEO มีผลวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 67 เป็นต้นไป เปิดเกมรุกนำทัพก้าวสู่ผู้นำ Specialty Hospital กลุ่มโรงพยาบาลเฉพาะทางพร้อมสร้างบทพิสูจน์จากผลประกอบการโตแบบก้าวกระโดด งบปี 2566 รายได้รวม 1,916.76 ล้านบาท กำไรโต 416.30 ล้านบาท บริษัท MASTER สไตล์จำกัด มหาชน หรือ MASTER ในนามโรงพยาบาล MASTER พีซ สเปเชียลตี้ ฮอสปิทอลของอุตสาหกรรมด้านความงามอันดับต้นของประเทศไทยและเอเชีย ปรับโครงสร้างการบริหารภายในใหม่ แต่งตั้งคุณลภัทรดาเลิศพานุโรจน์ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CEO Chief Executive Officer โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไป คุณลภัตรดาเลิศพานุโรจน์มีประสบการณ์ด้านการพัฒนาและบริหารงานจากหลากหลายธุรกิจในบริษัทชั้นนำของประเทศไทย อีกทั้งเคยเป็นอดีตผู้บริหาร Internal Audit Firm รวมทั้งการเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการชุดต่างๆของบริษัทชั้นนำที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำบริษัทจดทะเบียนเข้าตลาดหลักทรัพย์ มีความเชี่ยวชาญด้านการบริการการขาย การตลาดแบบครบถ้วนในทุกระบบ โดยมีประสบการณ์การนำบริษัทเข้า IPO มากกว่า 30 บริษัท เป็นความสามารถพิเศษด้านการวางระบบ ตรวจสอบภายในและ IT